อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับ วันนี้เราแกะซองนะครับ สั่งจากร้าน Fizzy นะครับ แกะซอง Single Magic The Gathering นะครับ สั่งจาก Fizzy เชียงใหม่นะครับ Fizzy Game and Hobby Store นะครับ นี่ครับ ส่ง อี เอ็ม เอส มารวดเร็วทันใจครับนี่ ฟ้าบ นี่ครับ ใส่ซองซิปมาอย่างดีนะครับ ดูซิว่าผมสั่งอะไรมาบ้างนะครับ นี่เขาก็จะมีแบบ common แปะๆมานะครับ ให้มันแน่นหนานะครับ ให้ให้ให้มันแข็งแรง อ่านะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับอ่ะสิ่งที่ผมสั่งมานะครับ นี่ครับ Iridescent Wild Lasher นะครับ ตอนนั้นสั่งมาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ หรือ สองร้อย ประมาณนี้แหละนะครับ เป็น Full Art อ่าเป็น Extend Art นะครับ ของ Bloomburrow นั่นเอง Offering ด้วยนะครับ เมื่อ land ลงมาในสนามของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยยิงหนึ่ง damage ใส่ target opponent นะครับ ก็คือเก่งนะครับ ไว้เล่น landfall ประมาณนี้ นะครับ Wally Quest Caller ครับ Deck Rabbit Bird Bat Mice นะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่านะครับ ไว้เล่น ผมไว้เล่น deck Bat นะครับ ไว้เล่น deck ค้างคาว ตัวนี้ครับ Ostromancer Adept นะครับ ก็ไล่สองได้สอง สอง Death Touch นะครับ แล้วก็ tap until end of turn you may cast creature spell from your graveyard by foreigning นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ foreigning foreigning ไม่รู้อ่านว่าอะไรครับ in addition to pay their other cost นะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับ flashback ขึ้นมานะครับ ก็ผมว่าใช้ได้นะครับ Mabel ฮะ นี่ฮะ Mabel Pixie ไม่ใช่นะครับ Mabel Heir to Cragflame นะครับ ลงมาปุ๊บได้ Legendary Artifact นะครับ เป็น Equipment บวกหนึ่งบวกหนึ่ง Vigilant Temple Haste นะครับ เก่งดี ผมว่าโอเคดีนะผมมีแล้วใบหนึ่งซื้อมาอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นสองใบ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ค่อนข้างชอบส่วนตัวนะครับ Scrap Shooter นะครับ Scrap Scrap Shooter อ่า เป็นตัว art พิเศษนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไร showcase นะครับ เป็นสอง normal และหนึ่ง foil นะครับไล่สามด้วย สี่ สี่ Leech นะครับ ก็ give a card ถ้าเรา give นะครับ จะได้ Destroy Target Artifact หรือ Enchantment นะครับ โอเคเลย ผมว่าโอเคนะครับ แต่ว่า Destroy ที่เฉพาะของ Opponent Control นะครับ ถัดมาครับนี่ Furkan Greenshell นะครับ ตัว Elemental Turtles นะครับ เป็นเต่านินจา ไม่ใช่ เป็นเต่าเฉยๆ ไม่ใช่นินจา นะครับ เต่า Elemental ไล่ห้าได้สี่หก Reach นะครับ เอามาเล่น deck อ่า Landfall นั่นเอง เมื่อ เรามี land สิบใบหรือมากกว่า creature เราทั้งหมดบวกสองบวกสองครับ ลงมาปุ๊บ ตัวนี้ลงมาหรือ creature ตัวอื่นก็ตามที่มี toughness มากกว่า power นะครับ ดู top card บนกองเรานะครับ ถ้าเป็น land อ่าเอาลงมาในสนาม tap ได้เลย ถ้าไม่ใช่ก็เอาขึ้นมือ คือเก่งอะครับ ลงมาปุ๊บก็ได้จั่วนะ ถ้าเป็น land ก็ลงสนามได้เลยเก่งครับ อันนี้ครับ อันนี้ผมว่าอนาคตไกลนะครับ Fountain Port นะครับ ตัวมัน tap ได้หนึ่ง colorless นะครับ จ่ายสอง tap sac token จั่ว จ่ายสาม tap ไปหนึ่ง life ได้หนึ่ง หนึ่ง blue fish นะครับ จ่ายสี่ tap create treasure token ด้วย ผมว่าอันเนี้ยน่าจะอนาคตไกลนะครับ deck หนึ่งน่าจะใส่สักสองใบ ผมมีอยู่แล้วหนึ่งนะครับ ก็เลยซื้ออีกสี่เลยครับ เป็นห้าใบนะครับ ใส่ได้หลาย deck น่าจะมีสองแล้ว อีกสี่ก็เป็นหกใบนะครับ ใส่ได้สาม deck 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 ละสองใบนะครับ ใบนี้ครับ Dual Port Mage นะครับ ตัวนี้ก็คือจ่ายสอง tap return another target creature you control to its owner hand ครับ เอา creature เราขึ้นมือจะหนีก็ได้ หรือเอาไว้แบบ come into play ลงมาในสนามปุ๊บ enter battlefield ได้ความสามารถอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นเอาเอา creature เก่าที่แบบ อย่างเงี้ยครับ เหมือนแบบตัว Iridescent อย่างเงี้ย อ่ะสมมติลงมาก่อนแล้วเอาขึ้นมือไปใหม่ ลงมาใหม่แบบ Offspring อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะก็จะโอเคนะครับ นี้รู้สึกใบละฟอยด้วยใบละห้าสิบมั้งผมซื้อมาสามใบนะครับ มีอยู่แล้วหนึ่งใบ ถัดมาครับ อันนี้ Lunar Convocation มีอยู่แล้วสามนะครับ จริงๆ ผมว่ามันน่าจะเยอะไปหน่อยในใบนี้ใบที่สี่นะครับ เล่นกับพวก deck Bat นะครับ At the beginning of your end step นะครับ ถ้าเรา gain life opponent lose หนึ่ง life นะครับ ถ้า end step ปุ๊บ เรา lose life ด้วย gain life ด้วยนะครับ เราจะได้หนึ่ง หนึ่ง bat token อ่า ก็คือตีแล้ว life link เล่นกับไอ้เจ้า bat หนึ่ง หนึ่งนั่นนะครับ แล้วก็จ่ายสองไปสอง life ได้จั่ว ก็คือถ้าจ่ายสองก็เจ็บไง หรือไม่ก็เป็น land land ดำขาว Cave of Koilos อย่างเงี้ย tap เจ็บหนึ่งอ่า plains land ก็จะได้โทเค็นด้วยนะครับ ก็คือโอเคอยู่ เนี่ยครับตระกูล bat ทั้งหลายเนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือลงมาปุ๊บ gain หนึ่ง life ใช่ป่ะ อันนี้ก็คือถ้าเรา gain life opponent lose หนึ่ง life อ่าเก่งนะครับ ผมชอบตัวนี้ก็คือเดี๋ยวจะทำ deck ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ Moonstone Harbinger นะครับ แล้วก็เจ้าตัวค้างคาวไล่สามสีดำขาวนะครับ ซึ่งซื้อไม่ได้มันหมดแล้ว ตัวนี้ครับนี่ Sunpine Sun Sunspine Lynx นะครับ เป็นแมว Elemental Cat นะครับ ไล่สี่ได้ห้าสี่ Player gain life ไม่ได้นี่ เอาไว้สู้กับ deck ค้างคาวนะครับ Player gain life ไม่ได้ damage prevent ไม่ได้นะครับ เมื่อตัวนี้ลงมาในเออเมื่อเมื่อตัวนี้เนี่ยทำ damage ใส่ player เอ่อลงเมื่อตัวนี้ลงมาในสนามนะครับทำ damage ใส่ player เท่ากับจำนวน non basic land ของ player นั้นอ่าเล่น non basic land เยอะๆ ก็จะเจ็บเยอะนะครับ gain life หนีไม่ได้ prevent ไม่ได้ด้วย ตัวนี้ได้มาตัวเดียวครับ ขาด สอง แต่ได้มาแค่หนึ่งนะครับ Manifold Mouse นะครับ ไล่สองได้หนึ่ง สอง upkeep อ่าไม่ใช่ก่อนจะตีนะครับ ก่อน combat phase target mouse control gain your choice ให้เลือกระหว่าง double strike หรือ trample นะครับ ก็ส่วนมากผมจะเลือก double strike แหละครับ offering สองด้วยนะครับ ก็คือไล่สี่ได้ สอง ตัวนั่นเองนะครับ แต่ได้มาเป็นแบบ หนึ่ง หนึ่ง มีฟลอยด้วยนะครับสามสิบ บาทนะครับ ถัดมาครับนี่ Season of Weaving นะครับ ก็ผมมีอยู่แล้ว สอง นะครับ สั่งแบบฟอยล์มาอีก สองร้อยแปดสิบห้า บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ ตอนนี้ราคาลงไปแล้วนะครับ ซื้อมาแพงไปหน่อยนะครับ นี่ไล่หกนะครับ sorcery ได้ได้อุ้งเท้าได้อุ้งเท้ามาห้ามาห้าอันนะครับ เราเลือกว่าจะเอาอุ้งเท้าไปจ่ายอะไรบ้าง จ่ายหนึ่งอุ้งเท้าได้จั่วหนึ่งใบ ถ้าเราจ่ายห้าห้าอุ้งเท้าเราก็ได้จั่วห้าใบ ใช่ไหมครับ จ่ายสองเนี่ย choose artifact หรือ creature you control create token ครับ คือ copy เลยครับ นี่เลือก artifact หรือ creature ก็ได้ อันนี้คือเป็นความเก่งกาจนะครับ ถ้าเป็น artifact ที่โกงๆเนี่ยเราก็ได้สองใบใช่ไหมครับ จ่ายสามอุ้งเท้าเนี่ย return each non land non token permanent to its owner hand ครับ ก็เอาขึ้นไป อ่า ถือว่าโอเค ถือว่าเก่งผมซื้อเก่งไว้นะครับ อันนี้ครับนี่ Kissa Otterball Elite นะครับ ผมมีแล้วสองนะครับ ซื้อมาอีกหนึ่งเป็นสามใบ ตัวนี้สามร้อย สามร้อยห้าบาทได้นะครับ จ่ายสองได้หนึ่งสามเป็น Legendary Otter Wizard นะครับ Vigilant Prowess นะครับ ซื้อเพราะมัน Prowess เนี่ยแหละครับ Prowess อ่า Prowess นะครับ tap ปุ๊บจั่วหนึ่งใบแล้วก็discard นะครับ จ่ายสอง tap Copy Target Instant หรือ Sorcery Spell ของเรานะครับ เราสามารถเลือก target ใหม่ อ่า นะครับ ถ้าตัวมันเนี่ยมี power สาม หรือมากกว่าเท่านั้น อ่า ถ้า power หนึ่งยังใช้ไม่ได้ ต้องเล่นสอง สอง spell ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บครับ นี่ครับ อันนี้ซื้อย้อนหลังนะครับ ตกใบละ สองร้อย นิดๆนะครับ เจค Jace's Reawakening นะครับ ใบธรรมดากับใบที่เขาเรียกว่าอ่า full art นะครับ ก็ใบละ สองร้อยกว่าบาท ตอนนั้นออกมาเนี่ยห้าร้อยกว่าใช่ไหมยังไม่ได้ซื้อก็เลยซื้อแบบราคาผมว่าโอเคอ่ะน่าน่าซื้อเก็บไว้นะครับ น่าซื้อเก็บไว้ก็เลยซื้อเก็บไว้สามใบนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไงเอาไปทำ deck อะไรบ้างเพื่อนๆรอรับชมนะครับสำหรับวันนี้ครับ จุกุยขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม JookkuiMTG The Gathering ครับ แล้วก็น่าจะมี deck มาทำให้ดูด้วยนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ